สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Natthaset Somsaen ขอเป็นตัวแทนครอบครัวบุคลากรทางการแพทย์มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ทุกๆคน บุคลากรทางการแพทย์คนนี้ก็คือภรรยาผมเองครับ ออกไปฉีดวัคซีนให้คนที่สถานีกลางบางซื่อ ด้วยความเหนื่อยยาก ทุกคนมาติดตามนะครับว่าเราจะเป็นกำลังใจ หาวิธี support ให้ภรรยาผมมีภูมิคุ้มกันที่ดี และมีแรงออกไปช่วยประชาชนของเราได้ยังไง มาติดตามกันครับ สำหรับคนที่ work from home เกิดความเครียดจากการทำงาน หรือการเรียนออนไลน์ นั่งอยู่กับหน้าจอทั้งวัน บางทีก็คิดจะออกจากบ้านไป เพื่อคลายเครียด แต่เดี๋ยวก่อนครับ สัตว์เลี้ยงช่วยคุณได้ นี่คงเป็นตัวอย่างดีๆอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทุกท่าน อาจไปลองปรับใช้เพื่อให้เกิดความคิดดีๆความสุขดีๆในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การ์ดอย่าตก สวมแมส ล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง อย่าไปโรงพยาบาลช่วงนี้เลยครับ เจ้าหน้าที่เหนื่อยมาก เราอยู่บ้านกัน ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืม กดถูกใจ แล้วก็กด Subscribe หรือ บวกด้วยกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ